อืมนะครับปู่เพิ่นฝันดีเด้อนะครับ ปู่มีน้องแมวบ่ติ
นี่
เอามีหลายบ่ล่ะปู่น้องแมว
อืมมีอันหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้มีอยู่น้องหนึ่งว่าติโอ้นะครับปู่มีน้องแมวอยู่น้องหนึ่งเด้อแต่ว่าผมมีแมวเด้ออยู่เรือนแมวเป้าแหมมาอยู่นำแหม
อืม
แมวเป้ามาอยู่นำนะครับ
อืม
มีแมวขาวตัวหนึ่งแมวเป้าตัวหนึ่งมาอยู่นำมาเรือนมามาอยู่เรือนเลย
อืมบ่ออกลูก
แมวผู้
ออกลูกก็แม่นแมงผู้
เออเป็นแมวผู้แมวเป้าก็ผู้แมวขาวก็ผู้
โอ้
มาอยู่นำสองตัวจักมาแต่ไสตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ผมก็เลี้ยงไว้หั้นแหล้ว
อืมรู้อยู่ตั่วล่ะ
ครับเมื่อคืนกัดหนูได้หนูใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม
อั่นแมวเป้านั่นจักไปเอามาแต่ไส <laughs> โอ้ซั้นดอกผู้ใดก็งึดแหมครับตัวบักใหญ่มันกัดได้จั่งใดซั้นเดะซั้นอ๋อเนาะแต่ว่าอั่นแมวนี่ที่ปู่ฝันฝันว่าจั่งใดเกาะปู่
มันก็นั่งมอกก็นั่งอยู่จ้องใส่คนน่ะ
โอ้นั่ง
เอ้า เหลียวเบิ่งแล้วมันมันก็ออกลูกสิออกลูก
อืม
ก็เลย มันคราวหนึ่งมันก็เอาเลขมาให้เบิ่ง
โอ้แมวนี่
อืม
เบิ่งจั่งใดก็คือจั่งสิออกลูก
อืม
โอ้คราวหนึ่งเอาเลขมาให้ปู่ว่าซั้นเถาะ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าตัวสองนี่มันฟ้าวแต่ตัวที่แรกนี่เห็นอยู่มันก็เป็นเลขหนึ่งอยู่
โอ้ตัวแรกนี่เป็นเลขหนึ่งนี่เห็นชัดว่าซั้นเถาะ
อืม
อ๋อนะครับแต่ว่าตัวสองนี่ฟ้าว
อืม
อ๋อนะครับ
ในความฝันน่ะมันเป็นเปล่าๆบัดนี้ก็
อ๋อ
เราว่าแม่นเลขสอง
อืมคิด
นั่นล่ะความหมายของมันน่ะ
คิดว่าสิเป็นเลขสองว่าซั้นเถาะ
อืม
แต่ว่าเลขสองกับเลขห้านี่มันเป็นตัวเดียวกันเดะปู่เลขสองกับเลขห้านี่สิเป็นตัวเดียวกันเดะ
อืม นี่
เพราะมันกลับหัวเดะคันเราพลิกขึ้นก็สิเป็นเลขห้าแม่นบ่
อืม
คันเราพลิกลงก็สิเป็นเลขสองว่าซั้นเถาะ
ซั้นบ่
เออว่าซั้นเถาะจั่งซี้น่ะคันเราพลิกขึ้นนี่ก็สิเป็นเลขห้าจั่งซี้เลยนี่อันนี้นี่คันเราพลิกลายนี้ขึ้นปั๊บนี่ก็สิเป็นห้าแม่นบ่คันเราพลิกลงมาก็สิเป็นสองจั่งซี้
อืม อืม
อันนี้ก็บ่แน่เดะเนาะปู่เนาะ เพราะว่าปู่บ่เออ
ก็ คล้ายกันคล้ายๆกันกับเลขหกกับเลขเก้า
ครับคล้ายๆกัน เพราะว่าปู่นี่ เห็นว่าเห็นแบบฟ้าวๆว่าแมวให้แบบฟ้าวๆว่าซั่นเถาะแม่นบ่ปู่
อืม อืม
อ๋อนี่นะครับก็ลองเบิ่งเอาเนาะปู่เนาะ
อืม
สลับเบิ่งเอา
เจ็บว่า
อ๋อ
ความฝันเนาะ
อ๋ออัน
ลางเที่ยก็ฝันคิ้ว ลางเที่ยก็ฝัน
ครับ อันลางเที่ยก็ฝันคิ้วเนาะแล้วก็มื้อที่ผมมาหา
จั่งว่า อ้อ
แล้วผมกลับบ้านไปน่ะปู่ก็ฝันว่าได้ไปอิหยังก็ไปเก็บเห็ดว่าติไปเก็บเห็ดเพาะว่าติ
อืม
อ๋อนะครับ
นี่ล่ะคืนนั้นล่ะ ต่อมาคืนรุ่นมานี่จั่งมาฝัน
อืมครับ
ว่าเห็นแมวบอก
อ๋อว่าง่ายๆว่าฝันเห็นนั่นเก็บเห็ดเผาะก่อน
อืม
แล้วก็จั่งมาฝันเห็นแมว
อืม
อ๋อนะครับลองเบิ่งเอาล่ะปู่เนาะโอ้ยนะครับผมก็สิลองเบิ่งเพราะว่าตัวเลขมันมานี่มันเข้ากันนะครับ
อืม
ตัวเลขที่ปู่ให้มานี่มันเข้ากันว่าซั่นเถาะนี่นะครับเข้ากันกับให้ต่องวดมานะครับเลขความฝันใหม่ก็มาเข้ากันเป๊ะเลยก็ต้องมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งใกล้ๆมื้อเนาะปู่เนาะเพื่อใกล้ๆมื้อมันอาจสิมีตัวเลขเด็ดกว่านี้เนาะเข้ามาว่าสิเป็นตัวเดียวกันนี่แต่ว่าอันห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่มันตัวเดียวกันมาตั้งแต่แรกเลยตอนนี้ตอนนี้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่มันตัวเดียวกัน
อืม อืม
นี่มันเป็นตัวเดียวกันมาตั้งแต่ที่แรกเลยนี่นะครับก็ต้องลองเบิ่งหั้นแหล้วลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งใช้วิจารณญาณเบิ่งเอานะครับเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากนะครับคนละหนึ่งแชร์เด้อเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนะครับเนาะพี่ๆน้องๆเราได้เห็นคลิปกันนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเด้อนะครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับมักชอบก็ค่อยตามนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ร่ำๆรวยๆนำกันนะครับ